สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน มาพบมาเจอกับ ยายใสอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อาหารเช้าของยายใส โยเกิร์ตโยเกิร์ตเหลือที่บ้านขวดหนึ่งต้องเอามากิน พร้อม เออช็อกโกแลต กล้วยกล้วยกล้วย กินกล้วยก่อนเติมพลัง อืม มันเหมือนเป็นแกนเป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็นแกนกลางแข็งๆอ่ะ เอาครึ่งลูกพอ ครึ่งลูกหรือว่าหน่อยเดียวไม่รู้ อืม ไม่อร่อยอ่ะมันมันเหมือนแกนๆเนาะ กล้วย มาเช้าเยสิเป็นดอนนิ่งเลยนะคะ เป็นราชินีเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ตำรวจโบก <laughs> โบกให้ปั่นจักรยานไปอีกมุมหนึ่ง เป็นบริการพ่อตอนเช้า เยสิก็ค่อยๆปั่นไง กลัวจะไปชนชาวบ้านชาวเมืองเขาประมาณนั้น พ่อโบกเลยสามคนผู้หญิงสองชายหนึ่ง รีบร้อย ต่อจากนั้นยายสิก็จะกิน ส้มกินส้มดีกว่า สวิงสวายหัวใจสั่น เป็นลมเป็นแล้ง เราต้องลุย ลุยส้ม ใครเคยเป็นมั่งอะที่ว่าตอนเช้าๆท้องแข็งอะ ท้องจะแน่นลมเหมือนลมตีขึ้นนะเนาะ อาการไม่ค่อยดีอะ ยายสิเป็นประจำเลยนะโรคลม น่าจะเป็นโรคกรรมโรคกรรม ประมาณนั้น โอ้เป็นลมนี่ตายได้เลยนะคะ ตายได้ง่ายๆเนาะมันแน่นขึ้นมานะอาการไม่ดี อือหือ ตาส่วงตาสวง ตาสวดเลยท่านี้ <laughs> อืม ส่วนใหญ่ส้มลูกเล็กๆก็ไม่ค่อยมีเม็ดนะ กินง่าย โอ้โห อร่อยมาก หัวกะทิยายสิ กินก่อนเพื่อนพนักงาน น่ารักทุกคนเลยค่ะที่เนี้ยเขารักเยส ที่เนี้ยเขารักเยสิทุกคนเลยค่ะทุกท่าน เขารักเยสิ เยสิจะพูดติดตลกเขาเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง เขาก็แบบ หัวเราะฮาเต็ม เยสิสร้างความฮา พูดผิดพูดถูกพูดไปเลยค่ะ แต่คนไทยที่นี่นะส่วนใหญ่พูดผิดมันจะจิกกันเอง <laughs> พวกเสนียดสังคม อย่าติหน้าด้านไง พูดผิดพูดถูกพูดไปเลย ทำไม กูจะพูดผิดพูดถูกเรื่องของกูใช่ไหมแก่แล้วนะ เราก็ต้องแบบหน้ากล้าได้กล้าเสียหน้าด้าน ช่างมันค่ะ มันจะว่าไงก็เรื่องของมัน ไม่สนใจ อย่าสิคิดซะว่ามาทำมาหากินเนาะเรามาหา พื้นที่ ไม่สนเลยว่าใครจะ เมาท์มอยยังไง <laughs> อย่าไปเคค่ะ ไอ้ที่เป็นโรคซึมเศร้านะจัดเก็บให้หมด <laughs> อืม โรคซึมเศร้านะต้องบอกว่าสันดานมึงแหละ โอ้ยายสิเดี๋ยวนี้ไม่แคร์เลยนะเมื่อก่อนนี้แคร์นะเพื่อน เออเมื่อก่อนเนี้ย จะเลิกคบเลิกอะไรเนี่ยยายยายสิแคร์เพื่อนมากค่ะ หรือว่ามันเยอะไปไม่รู้นะเมื่อก่อนเนี้ยน่าเบื่อ รำคาญ เดี๋ยวนี้ยิ่งแก่โอ้โหยายสิชอบอยู่คนเดียวมากเลย อยู่บ้านสบายใจ หาโน่นนี่ทำ นี่ก็จะไป เริ่มงานใหม่อีกแล้วดูซิยายเสีย สู้ชีวิตน่าดูเลยค่ะ นอนน้อย